สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มาเบิ่งหิมะเกาะนำมัน <laughs> ต้นไม้จ้า สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ ความสวยงามของเพิ่นก็สิมีความเยือกเย็นหนาว <laughs> เยือกเย็นหนาวจ้า สวยงามค่ะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน เกาะนำกิ่งไม้จ้ะ เกาะนำกิ่งไม้นำต้นไม้ ก็สวยงามจ้ะ เป็นทะเล ทะเลหิมะจ้ะ อันนี้ยังลงบ่หลายจ้ะ ลงหลายๆนี่บ่เห็นพื้นเห็นดินเลยล่ะจ้ะ นี่เพิ่นยังลงบ่หลายปานใดดอก ยังมาบ่ทันหลายจ้ะ เบิ่งต้นน้อยนี่จ้ะ สวยงามน่าฮัก เป็นตาฮัก เป็นตาฮักจ้ะ เด้อจ้ะ สวย นำต้นไม้มันลงมาเกาะ เกาะขาวเจือกเผือก เพื่อนๆอยู่ทางยุโรปก็สิเคยเห็นจนว่าชินกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆทางเมืองไทยบ่ทันได้เห็นกันจ้ะ ผู้เห็นก็เห็น ผู้บ่ทันได้เห็นก็บ่ทันเห็นจ้ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็สวยงามจ้ะ เกาะอยู่นำต้นไม้จ้ะ เอาน้ำให้บูบรอยมาใส่เนาะจ้ะเนาะ น้ำแข็งใส่บ้านเฮา <laughs> อันนี้บ่ต้องใส่เลยจ้ะให้บูบอยมาใส่ เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นพากันเล่นแล้วเพิ่นก็กินนี่ น้ำแข็งจั่งซี้เด็กน้อยมักคือหยังนี่หิมะลงมาน่ะพากันหาว พากันหาวเพิ่นได้เล่นหิมะเล่น เด็กน้อยเนาะจ้ะ <laughs> อยู่นำโรงเรียนอยู่นำมันเด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อย โรงเรียนประถมสิจะหาว พากันนั่นหิมะมาเพิ่นได้เล่นหิมะจ้ะ